เข้าป่ามา เอามาเจอเห็ดละหนึ่งดอก เห็ดอะไรหนอ แต่ว่ามันก็แก่แล้วนะ <laughs> คงไม่เก็บอะค่ะ เอาไว้ให้เป็นอาหารของทากต่อไป <laughs> เดินต่อ ยังคงสวยงาม <laughs> ต้นสน โอ้โห สูงมาก มีแดดด้วย อ้าว เจอเห็ดแก่เชียว <laughs> ป่าที่นี่สวยนะคะ เดินต่อ เดินต่อ สวย มีถนนให้เดินค่อยชั่วหน่อย โอ้ต้นบลูเบอร์รี่เยอะมาก แต่ว่าไม่มีลูกแล้วค่ะ ป่าที่นี่บลูเบอร์รี่จะเยอะ เดี๋ยวกะว่าปีหน้ามา จะเก็บไปกินโยเกิร์ตตอนเช้า แต่ยังมีเรดเบอร์รี่อยู่ เพื่อนๆดู ก็ยังมีเรดเบอร์รี่อยู่ แต่ว่ามีไม่เยอะ ดูสิ ที่นี่บลูเบอร์รี่เยอะมาก เหลือแต่ต้น แดดส่องย้อนแสง เดินชมธรรมชาติไปไม่ได้เห็ดก็ มาเจอเห็ดอีกละ <laughs> หลายเห็ดเชีย หลายดอก หลายดอก แห้งเชีย ดูมีคนมาผูก ผูกโบไว้สงสัยกลัว จำทางกลับไม่ได้ <laughs> ใช่ป่าต้องมี เอ่อ แมปด้วยนะ โทรศัพท์อย่าให้แบตหมดเป็นเด็ดขาด เดี๋ยวจะกลับไม่ได้ ดูสิ เขาจะทำไว้เนี่ย อ้าว มาเจอบลูเบอร์รี่ <laughs> ดูสิ มีนิดๆหน่อยๆเอง บางต้นมี แต่บางต้นก็ไม่มี เก็บกินซะหน่อย ก่อนที่มันจะหมด ตอนที่เดินมาทางโน้นมันไม่มีบลูเบอร์รี่แล้ว <laughs> สี่เมตร <laughs> เดินต่อ ว่าแต่ตรงนี้เยอะหันมาข้างนี้เยอะ ดูดิเพื่อนๆ คิดว่ามันหมดแล้วนะแต่แต่ตอนที่ถ่ายอยู่ข้างหน้ามันไม่มีแล้ว ดูสิ อ้าวทำไมตรงนี้เยอะจัง ดิเยอะแยะเลย แต่คงไม่ได้เก็บเยอะแยะเพราะว่า มันคงไม่พอกินหรอก <laughs> กะว่าค่อยมาเก็บปีหน้าแล้วกัน แต่ว่าเก็บเดินกินเล่น ดูดิ โอ้ลูกใหญ่ด้วยนะ ดู <laughs> ดูเพื่อนๆบลูเบอร์รี่ อ๋อทำไมตรงนี้มีเยอะ ดูป่าโปร่ง เก็บเดินกินเล่น ดูดิ ดูเพื่อนๆ ลูกใหญ่อยู่นะ ก็ยังมีให้ดูเยอะแยะ เดินมาเรื่อยๆก็ไม่เจออีกบลูเบอร์รี่ ดูเพื่อนๆเยอะ อืม ตรงนี้เยอะ เป็นดงไปเลย คิดว่าหมดไปละ ดูดิต้นมอส สวยเชีย นี่แหละเห็ดชอบขึ้นนั่นแหละ ต้นมอสอย่างเงี้ย เขียวๆขาวๆเนี่ย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ